สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็วันนี้มาฟังนะมุมมองของคุณแฮร์รี่ เดนท์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ Demographic นะหรือประชากรศาสตร์นะครับนะซึ่งเขามีมุมมองเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินครั้งนี้เนี่ยว่าจะเป็นลักษณะของ deflation หรือเงินฝืดนะฮะเขาก็มองไม่เห็นนะว่าจะเกิดเงินเฟ้อได้อย่างไรนะครับ เรามาฟังมุมมองของเขากันนะครับนะว่าเป็นมาอย่างไรนะครับคุณแฮร์รี่ เดนท์นะครับนะ Mister Deflation นะ โดยทางพิธีกรนะครับได้แนะนำนะคุณแฮร์รี่ เดนท์นะครับว่าเป็นผู้แต่งหนังสือขายดีหลายเล่มนะ รวมถึงเรื่องนะ The Great Boom Ahead นะครับความรุ่งโรจน์ครั้งใหญ่นะรออยู่ข้างหน้านะนี่เป็นหนังสือเก่านะครับ และผลงานล่าสุดของเขาคือ Zero Hour นะศูนย์ชั่วโมงนะครับผลงานที่สร้างชื่อเสียงนะได้ ทำนายนะอย่างถูกต้องนะถึงจุดจบของความรุ่งโรจน์ญี่ปุ่นนะครับในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และความรุ่งโรจน์นั้นนะซึ่งพวกเราได้มองเห็นตามมาในยุโรปนะและในสหรัฐ ทางพิธีกรนะครับได้ถามถึงมุมมองความเชี่ยวชาญนะของบรรดาสิ่งต่างๆทั้งหลายนะทางประชากรศาสตร์ และสิ่งนั้นมีอิทธิพลอย่างไรต่อภาพมุมมองทางมหภาคนะครับให้เขาช่วยเซตนะให้พวกเรา ก่อนที่พวกเราเนี่ยจะพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองของเขาต่อเรื่องของตลาดหุ้นอะไรนะครับเป็น บางนัยยะสำคัญนะของแนวโน้มทิศทางประชากรศาสตร์นะที่เขาชอบนะที่จะถกประเด็นในวันนี้นะ ทางคุณแฮร์รี่ เดนท์นะครับกล่าวว่าสิ่งที่ทำนายได้มากที่สุดนะในทางเศรษฐกิจนะบางสิ่งที่บรรดานักเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ทราบมากอย่างแท้จริง เกี่ยวกับมันก็คือการใช้จ่ายของครัวเรือน ผู้คนที่เข้าสู่แรงงานนะที่อายุ ยี่สิบ ปีนะพวกเขาเป็นต้นทุนก่อนสิ่งนั้น พวกเขาได้เดินผ่านไปในการจับจ่ายใช้สอยอย่างสนุกสนานนะจนกระทั่งอายุ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ปีจนกระทั่งเด็กๆนะของพวกเขาออกจากรังนอนและถัดมานะครับพวกเขาก็ใช้จ่ายลดน้อยลงในส่วนที่เหลือของชีวิตพวกเขา ดังนั้นนะครับเขาเผยเครื่องมือนะที่เรียกว่าคลื่นการใช้จ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับและสิ่งนั้นที่บอกเขาว่าโอ้พระเจ้าช่วย ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ณจุดสูงสุดของคลื่นใช้จ่ายในรุ่นของพวกเขา นะครับ พวกเขาเนี่ยนะเพิ่งจะนะตามหลังนะดัชนีการเกิด สิ่งนี้มันง่ายยังไงนะครับ สี่สิบหก ปีในสหรัฐ สี่สิบเจ็ด ปีในญี่ปุ่นและยุโรปนะสำหรับจุดสูงสุดและการใช้จ่ายของคนโดยเฉลี่ยทั่วไป สิ่งนั้นง่ายนะญี่ปุ่นกำลังขึ้นสูงสุดในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สหรัฐและยุโรปเนี่ยกำลังเพิ่งจะเข้าไปยุโรปเนี่ยตามหลังสหรัฐไปนิดหน่อย เขาสามารถมองเห็นการร่วงร่มนั้นในญี่ปุ่นและถัดมานะครับ ความยิ่งใหญ่นะไม่เพียงแค่ความรุ่งโรจน์นะครับแต่เป็นความรุ่งโรจน์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เนื่องมาจากว่านะเบบี้บูมนั้นเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะไม่เพียงที่นี่เบบี้บูมนั้นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ของโลก ดังนั้นเขาสามารถทำนายการใช้จ่ายในประเทศใดๆในโลกและพวกเรานะครับก็สามารถทำนายมันจากแรกเกิดไปจนตายจากคนรุ่นหนุ่มสาวที่เข้าสู่อพาร์ตเมนต์นะไปถึงยังบ้านดูแลคนชรานะและสิ่งอำนวยความสะดวกของชีวิตนะที่ต้องรับความช่วยเหลือนะซึ่งพวกเขาสิ้นสุดลงนะด้วยมรณา และทุกสิ่งทุกอย่างในระหว่างนั้นนะครับทางพิธีกรถามต่อว่ามาคุยกันถึงเรื่องการใช้จ่ายขณะนี้นะคุณแฮร์รี่เดนนะเขียนบางส่วนของหนังสือ ก่อนโควิด และเขาทราบว่าในปี สองพันยี่สิบ การใช้จ่ายเนี่ยก็ล่วงหล่นตกจากผานะครับ สิ่งนี้เป็นความผิดปกติอย่างชัดแจ้ง ทางพิธีกรนะครับไม่เชื่อว่าจะมีใครเนี่ยสามารถทำนายถึงเรื่องโควิด แต่ ปรากฏการณ์นี้นะครับเปลี่ยนแปลงการใช้จ่ายอย่างไรมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยไหมนะครับทางคุณแฮร์รี่เดนนะตอบว่ามันคล้ายๆกับ mini depression การตกต่ำซบเซาขนาดย่อมเขาหมายความว่านะฮะมันเป็นการช็อกนะครับหรือการกระเทือนต่อเศรษฐกิจคล้ายคลึงกับเฮอริเคนเขาอยู่ในเปอร์โตริโกนะขณะนี้เป็นเวลาห้าปีนะครับก็มีเฮอริเคนบางลูกนะครับมาเรียนะที่พวก เอ่อเราเนี่ยมีนะที่มันไปน็อกเอาท์เศรษฐกิจนะก็คือทำให้เศรษฐกิจสลบนั่นเอง คล้ายกับลูกระเบิดนะเป็นเวลาสามเดือน พวกเราเนี่ยต้องย้ายไปที่นิวยอร์กนะฮะหลบซ่อนที่นิวยอร์กเป็นเวลาสามเดือน สิ่งนี้คล้ายแบบนั้นนะ มันเป็นระยะสั้นนะอะไรที่เขาเรียกว่าเรียกมันว่านะครับเป็นตัวจุดชนวนที่สมบูรณ์แบบนับแต่นั้นมา และนี่คือเป็นกุญแจสำคัญนะฮะนับแต่เบบี้บูมเนี่ยในสหรัฐถึงจุดสูงสุดในการใช้จ่ายในปลายปี สองพันเจ็ด บางสิ่งที่เขาได้ทำนายย้อนกลับไปนะในทุกทางในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่อเขาได้คิดหาตัวชี้วัดสิ่งนั้น พวกเรากำลังอยู่นอกไปจากปริมาณนั้น โอ้ พวกเรานะต้องรักษาให้เศรษฐกิจไปต่อ มันต้องการนะที่จะถดถอยลงมานะมันต้องการที่จะลดหนี้สินทั้งปวงลงมาจากความรุ่งโรจน์ครั้งใหญ่นี้ และบรรดาธนาคารกลางนั้นนะครับก็จะไม่อนุญาตมัน ดังนั้นนะครับพวกเราคงรักษาการปั๊มขึ้นไปปั๊มขึ้นไปไปสู่สูงครั้งใหม่ สังเกตว่าเศรษฐกิจยังคงอ่อนแอและเชื่องช้าแต่ตลาดหุ้นเนี่ยยังคงรักษาไปสู่บันทึกสูงครั้งใหม่ สิ่งนั้นคือการไม่เชื่อมโยงอย่างขนาดมหึมา เขาเรียกโควิดว่าเป็นตัวจุดชนวนที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากว่ามันเป็นบางอย่างนะที่บรรดาธนาคารกลางต่างๆเนี่ยไม่สามารถเต้นรำอย่างง่ายดายไปรอบๆ และในขณะนี้นะครับบรรดาตลาดนั้นกำลังไปสู่สูงครั้งใหม่ โดยคิดว่าโอ้ภายหลังจากการร่วมลงครั้งใหญ่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคม และ หนึ่งหมื่นสองพัน จุด นั่นคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะจาก สามหมื่น จุดนะของดาวโจนส์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งนั้นเนี่ยถูกกระทำนะเพิ่งจะนับตั้งแต่ต่ำสุดในมีนาคม และในขณะนี้นะมันอยู่ที่ความสูงใหม่กำลังคิดว่าโอ้นะพวกเราเนี่ยจะกลับมาที่สูงครั้งใหม่ และเป็นเวลาดีแบบเก่าๆในช่วงต้นถึงกลางปีหน้า ไม่ฮะมันจะไม่มีทางเกิดขึ้น ทิศทางแนวโน้มประชากรศาสตร์ และทิศทางแนวโน้มหนี้สินนั้นยังคงต่อเนื่องต่อไปที่ถูกใส่น้ำหนัก และมีอุตสาหกรรมมากมายที่พวกเราทราบ การท่องเที่ยว บันเทิง ร้านอาหารภัตตาคาร ซึ่งสามารถต่อไปและต่อไปและต่อไป ซึ่งจะไม่กลับคืนสู่ปกติเป็นเวลา หนึ่งหรือสองปี อสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์อาจไม่เป็นเหมือนเช่นเดิมนะ ทางพิธีกรนะครับกล่าวว่าใช่ฮะแฮร์รี่ถูกต้องการใช้จ่ายบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยที่เรียกว่า พี ซี อี นะครับ เอ่อ Personal Consumption Expenditure เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่ต่ำสุดในเดือนมีนาคม แต่มันยังคงไม่ไปที่ระดับก่อนโควิด แม้มันยังคงเพิ่มขึ้น บรรดานักเศรษฐศาสตร์นะได้ทำนายว่าในที่สุดก็จะแตะนะที่ระดับก่อนโควิด แต่แต่คุณแฮร์รี่เดนเนี่ยกำลังพูดว่าไม่ สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าบางทีนะ สองถึงสาม ปีข้างหน้า หรืออาจจะไม่มีทางเกิดขึ้น ทางคุณแฮร์รี่เดนนะครับตอบว่าใช่ เขาคิดว่ามากกว่า สองถึงสาม ปี เขาคิดว่าภายในไตรมาสหนึ่งและสองของปีหน้า พวกเรากำลังจะมองเห็นว่าพวกเราจะไม่ไปถึงระดับเหล่านั้น และเศรษฐกิจเริ่มต้นที่จะร่วงตกลงมาอีกครั้ง เขารักในคำพูดที่ว่านะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาบริษัทนะที่ถูกค้าสาธารณะในขณะนี้ถูกเรียกว่าบริษัทซอมบี้กำลังไม่ได้จ่ายชำระหนี้สินของพวกเขา เอ่อ ดอกเบี้ยหรือเงินต้น บรรดาบริษัทเหล่านั้นยังคงกำลังเดินกระโผกกระเพกไปพร้อมกันกับธุรกิจขนาดเล็กจำนวนมากนะที่ถูกผลกระทบจากสิ่งนี้ คล้ายกับเฮอริเคนนั้นนะที่พวกเรามองเห็นสิ่งนี้ ยามที่พวกเราย้อนกลับไปที่เปอร์โตริโกนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจขนาดเล็กนะของร้านอาหารภัตตาคารโดยรอบตัวเขาเนี่ยไม่เคยกลับมาอีกเลย พวกเขาไม่สามารถนะครับปล่อยพันธบัตรคล้ายกับบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ที่สามารถทำได้ ด้วยตลาดพันธบัตรนะที่ถูกกระตุ้นให้ยังคงแข็งแรงอยู่ได้ พวกเขาต้องไปที่บรรดาธนาคารที่ตนีนะเวลาที่เลวร้าย ดังนั้นมีจำนวนมากฮะซึ่งจะไม่กลับคืนมา เขาคิดว่าพวกเรามีลักษณะของการฟื้นตัวแบบรูปตัว วี นะสำหรับขอพูดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจ ซึ่งไม่ได้รับการทำลายอย่างถาวร แต่มีอีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะไม่กลับคืนมา และพวกเรามีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นก่อนหน้า และหนี้สินเพิ่มขึ้นมามากเพียงไรที่รัฐบาลใส่เข้ามา สามจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วนะ ในการ พิมพ์เงินนะมากเท่ากับที่พวกเขาทำนะในวงรอบวัฏจักร คิว อี ทั้งหมดทั้งปวงก่อนหน้านี้ในเวลาน้อยกว่า หนึ่ง ปี และ สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ในการใช้จ่ายทางการคลังนะฮะด้วยการขาดดุลงบประมาณ สาม ล้านล้านดอลลาร์ที่พวกเขาจะคิดออกมาอีก สองถึงสาม ล้านล้านดอลลาร์อีกในไม่ช้าไม่นานนี้ สิ่งนี้เป็นเพียงนะกำลังจะสร้างแรงกดดันหนี้สินให้เลวร้ายลง ในขณะที่บรรดาผู้บริโภคนะยังคงต่อเนื่องที่จะใช้จ่ายอย่างเป็นธรรมชาตินะที่จะลดน้อยลง เนื่อง เอ่อมาจากว่าคนรุ่นเบบี้บูมเนี่ยยังคงที่จะลดน้อยลงนะของพวกเขา คนรุ่นมิเลเนียลและอีกครั้งหนึ่งนะวงรอบวัฏจักรนี้เนี่ยกำลังถูกพิสูจน์ในขณะนี้ย้อนกลับไป ห้าสิบ ปี คนรุ่นมิเลเนียลจะขับเคลื่อน พวกเขาขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสาม ไปต่อข้างหน้า แต่ไม่จนกว่าบัดนั้นนะ ดังนั้นนะครับยังคงอ่อนแอและประชากรศาสตร์หนี้สินจำนวนมหาศาล เขากล่าวว่านะครับพวกเราจะไม่ฟื้นคืนอย่างเต็มที่จากสิ่งนี้ และภายในต้นปีหน้านะครับ พวกเราจะประจักษ์แจ้งความจริงสิ่งนั้น และตลาดหุ้นจะดำเนินไปอุ๊บ พวกเราจะได้สูงขึ้นเล็กน้อยบนรอยแตก และในขณะนี้นะพวกเรากำลังจะกลับคืนสู่ความจริง เขาคิดว่าคุณกำลังจะมองเห็นการร่วงล่มครั้งใหญ่ เริ่มต้นจากช่วงปลายของปีนี้นะครับ ถึงช่วงต้นของปีหน้า พิธีกรถามว่าแฮร์รี่ เอ่อ ไม่คิดว่าพวกเรากำลังจะมีการฟื้นตัวแบบรูปตัว V และคิดยังไงเกี่ยวกับรูปตัว K นะคุณแฮร์รี่เดนก็ตอบว่าไม่ พวกเรามีการฟื้นตัวแบบรูปตัว V พวกเรามีถึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพวกเรา รักษาไปต่อไม่ได้ในขณะนี้นะครับ ทางพิธีกรถามว่าโอเค อะไรเกี่ยวกับการฟื้นตัวแบบตัว K ข้อสังเกตว่าบางภาคส่วนยังคงต่อเนื่องนะฮะที่ดีเหนือกว่า ในขณะที่นะครับส่วนที่เหลือของเศรษฐกิจเนี่ยมันยังตามหลังอยู่ ทางคุณแฮร์รี่เดนนะครับแต่ว่าใช่ใช่แต่โดยรวมนะสิ่งนี้ยังคงทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้น ผู้คนมีหนี้สินเพิ่มขึ้น รัฐบาลมีหนี้สินเพิ่มขึ้น บรรดาบริษัทต่างๆต้องกู้ยืมนะเพื่อผ่านสิ่งนี้ไปได้ ดังนั้นคุณยังคงได้รับน้ำหนักนี้ไปที่เศรษฐกิจ และอีกครั้งหนึ่งคุณต้องจดจำว่าพวกเราอยู่ในวงรอบวัฏจักรประชากรศาสตร์ตามธรรมชาติในช่วงขาลงจากปี สองพันแปด ไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม เขากล่าวสิ่งนั้นย้อนกลับไปหลายทศวรรษที่แล้ว ดังนั้น โดยพื้นฐานทั่วไปนะ พวกเขาได้ระเบิดนะพวกเราออกของช่วงขาลงนี้ โดยข้อเท็จจริง เขาได้บอกผู้คนในปี สองพันแปด สองพันเก้า ตลาดหุ้นร่วงล่มซึ่งเพียงแค่ สิบเจ็ด เดือนนะ ซึ่งเป็นแค่ครึ่งหนึ่งนะของเวลายาวนานของการร่วงล่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หลังจากเศรษฐกิจฟองสบู่ เทคโนโลยีและเจเนเรชันนะที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งร่วงร่วงล่ม ถ้าพวกเรานะไม่ได้พิมพ์ณขณะนี้นะ ยี่สิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์ทั่วโลก นับแต่นั้นมา และไม่ได้พิมพ์เงินมากอย่างนั้นเนี่ยเพื่อที่จะรักษาเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นที่ขี้ประติ๋ว สองเปอร์เซ็นต์ พวกเราอาจจะอยู่ในช่วงขาลงติดๆดับๆ และพวกเราอาจจะไม่มีตลาดหุ้นวิ่งขึ้นอย่างนี้ และพวกเราอาจจะไม่มีการเพิ่มขึ้นนะของรายได้องค์กร และผู้คนอาจจะไม่กู้ยืมที่อัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์ที่ถูกปรับเพิ่มเงินเฟ้อ ซึ่งทำให้ทุกๆคนร่ำรวยขึ้น และสินทรัพย์ทางการเงินได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นเส้นตรงสูงขึ้น ผู้คนต้องประจักษ์แจ้งความจริงว่า ปกติในการถดถอย ซึ่ง บรรดาธนาคารกลางนะจะสร้างสินเชื่อให้ง่ายขึ้น และผลักมันออกไปที่อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง คาดหวังว่าผู้คนกู้ยืมเพิ่มขึ้น พวกเรา เข้ามาในปี สองพันแปด เกินกว่าการกู้ยืมไปแล้วในบรรดาผู้บริโภค ธุรกิจและรัฐบาล และพวกเรานะไม่ต้องการหนี้สินเพิ่มขึ้น ดังนั้นอะไรที่พวกเขาค้นพบโดยไม่ทันคาดคิดเมื่อพวกเขาปั๊มเงินจำนวนมากเข้าไป โอ้ พวกเขาได้ซื้อพันธบัตรต่างๆที่จะทำมัน และสิ่งนั้นทำให้สินทรัพย์ทางการเงินไปสูงขึ้น เนื่องจากว่าพวกเขาวางเงินเพิ่มเข้าในอ่างสินทรัพย์ทางการเงินเดียวกัน และมันขับเคลื่อนสูงขึ้น ดังนั้นพวกเรานะไม่ได้รับเงินเฟ้อผู้บริโภคอย่างเช่นผู้ที่ชื่นชอบทองคำนะทำนายไว้ พวกเรานะไม่ได้รับการฟื้นตัวที่แข็งแรงอย่างเช่นที่บรรดานักเศรษฐศาสตร์คาดหวังด้วยการกระตุ้นมากอย่างนี้ และกำลังคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเค เนื่องจากว่านะพวกเขาไม่เข้าใจประชากรศาสตร์และความตาย ดังนั้นนะครับพวกเขาได้รับการฟื้นตัวอย่างต่ำต้อยมากนี้ ซึ่งใช้เพียงแค่ตัวจุดชนวนอย่างโควิดที่แสดงให้พวกเราเห็นว่าอุ๊บใช่ พวกเราอ่อนแอกว่าที่พวกเราคิดว่าเราเป็น และสิ่งนั้นคืออะไรที่เขาพูด เขาคิดว่านี่คือการพยากรณ์ของเขา และคุณไม่สามารถได้ยินจากเขาหลังจากสิ่งนี้ ถ้าพวกเรามองไม่เห็นความอ่อนแอที่แข็งแรงในเศรษฐกิจ ภายในกลางปีหน้ากำลังแสดงว่าการกระตุ้นทั้งหมดนี้ไม่เพียงพอที่จะวางฮัมตี้ดัมตี้กลับคืนมาร่วมกันอีกได้ ต่อมาเพียงแค่ไม่ต้องฟังเขาอีกต่อไปนะ อันนี้คือมุมมองนะครับของคุณแฮร์รี่เดนนะครับ อาจจะฟังยากสักนิดนึงนะ คือเขากำลังจะพูดว่านะครับ ปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับนะมันถึงจุดที่ ประชากรยุคเบบี้บูมเนี่ยนะ กำลังจะเกษียณตัวเองออกไปทำให้การใช้จ่ายทางภาคครัวเรือนเนี่ยมันหายไป แต่คราวนี้เนี่ย รัฐบาลและธนาคารกลางเนี่ยในสหรัฐและยุโรปเนี่ยนะก็ไม่ยอมปล่อยให้เศรษฐกิจเนี่ยมัน ตกลงมานะเขาก็ทำการพิมพ์เงินเข้าไปพิมพ์เงินนะปั๊มเงินเข้าไปปั๊มเงินเข้าไป มันการที่ปั๊มเงินแบบเนี้ยนะมันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันโตนะขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ามันโตน้อยนะแต่ว่าหนี้สินเนี่ยมันอิ่มตัวมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่คุณแฮร์รี่เดนเนี่ยนะครับนะกำลังพูดถึงนะประเด็นนี้นะครับว่ามันเกิดจากอะไร เขามองว่านะครับว่าที่เรามองเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับจะกลับมาสูงนะครั้งใหม่เนี่ยและจะเป็นเวลาดีแบบเก่าๆนะในช่วงต้นเนี่ยนะจนถึงกลางปีหน้าเขาบอกว่าไม่เลยนะครับมุมมองของคุณแฮร์รี่เดนนะครับบอกไม่จะมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยนะเพราะเมื่อเขาศึกษาจากทิศทางแนวโน้มในทางประชากรศาสตร์และก็แนวโน้มของหนี้สินเนี่ย ซึ่งมันจะกลายเป็นน้ำหนักที่ถ่วงลงไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะไม่สามารถฟื้นคืนมาได้เลยนะครับ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก หนึ่งถึงสอง ปีนะครับนะหรืออาจจะไม่มีทางกลับขึ้นมาเลยนะในมุมมองของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขามองเลยว่านะครับสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นนะที่ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นเนี่ย นะต่อเนื่องนะเขาบอกว่าแล้วก็จะฟื้นตัวเนี่ยเป็นปกติเขาบอกว่าต้องใช้เวลานะจนถึงปี สองพันยี่สิบสามนะด้วยซ้ำไปนะครับ มันถึงจะ ฟื้นคืนมานะโดยเขามองว่าการฟื้นตัวเนี่ยรูปตัว V เนี่ยมันจะฟื้นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะล้มหายตายจากไปอย่างถาวรนะครับนะไม่ได้กลับคืนมา และสิ่งที่เขาพูดตรงนี้สำคัญนะครับนะน่าจะขีดเส้นใต้ไว้เขาบอกว่าเขาคิดว่านะคุณกำลังจะมองเห็นการร่วงล่มครั้งใหญ่ เริ่มต้นนะจากช่วงปลายของปีนี้ถึงช่วงต้นของปีหน้านะครับเราเราจะมองเห็นนะการร่วงล่มครั้งใหญ่ เพราะเขามองว่านะมันไม่ฟื้นกลับขึ้นมานะครับพอเขาบอกว่า เขาจะพูดให้ฟังว่าเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปฟังเขาต่อเลยนะว่าเขาบอกว่า ถ้าพวกเรามองไม่เห็นความอ่อนแอที่แข็งแรงในเศรษฐกิจภายในกลางปีหน้ากำลังแสดงว่าการกระตุ้นทั้งหมดเนี่ยไม่เพียงพอนะครับนะที่จะฟื้นกลับขึ้นมานั่นเองนะนี่คือมุมมองของคุณแฮร์รี่ เดนนะครับลองฟังย้อนกลับไปได้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel จันเสกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ